สวัสดีค่ะเบนซ์
สวัสดีครับพี่เต้วันนี้เราอยู่กันกับ Gadget by RTB อีกแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งวันนี้เรามีสินค้าใหม่มาแกะกล่องกันนั่นก็คือ Cricut ต้องบอกว่าเป็นเครื่องตัดอัจฉริยะใช่ไหมครับพี่เต้
ใช่ค่ะ ตัว Cricut เองอะค่ะ จะมีโปรแกรม Cricut Design Space ซึ่งเราสามารถสั่งงานผ่านโปรแกรมแล้วก็ใช้งานเครื่องได้เลย
อันนี้ก็คือเหมาะสำหรับคนที่ชอบงานคราฟต์
งาน DIY
DIY
เราอยากจะประดิษฐ์เราอยากจะทำอะไรสามารถตกแต่งได้ตั้งแต่แบบว่าของใช้ภายในบ้านของใช้ส่วนตัว ตกแต่งบ้านทำกล่องของขวัญทำการ์ดให้เพื่อนๆได้เลย
โอเคครับสำหรับใครที่กำลังจะซื้อเครื่องจอยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามา unbox ดูด้านในกันนะครับพี่เต้ว่ามันมีอุปกรณ์อะไรอยู่ข้างในบ้างนะครับ
ใช่อยากรู้มากเลยว่าข้างในมีอะไร
โอเคไปลุยเลย มาแล้ว
อุ๊ย
นี่เปิดมานะครับก็จะเจอกับตัวน้องจอยใช่ไหมพี่เต้เรียกน้องจอย
ใช่ Cricut Joy
ตึ้งนะครับ
ในกล่องมีอะไรบ้างเบนซ์
ก็จะมีตัว
Welcome Kit
นี้ ด้านในก็จะมีแผ่นแมทให้ด้วยนี่ เป็นแบบนี้นะครับแล้วก็อันนี้คือเขาเรียกว่า
เรา
material นะ
ใช่
material ที่แบบให้เราได้ทดลองใช้งานนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
นี่ มีมาให้ด้วยเนาะ
มีนี่ด้วย
ก็เป็นสำหรับเริ่มต้นนะครับ ให้เราได้ลองตัดลองอะไรเงี้ย
ก็มีคู่มือ
ใช่สำหรับตัวสายนะครับอันนี้ก็จะมีสายสำหรับประเทศไทยนะครับ1เส้นก็มีหัวที่เขาใช้สำหรับเมืองนอก1ชุดนะครับใครที่มีปลั๊ก3ตาแบบนี้ก็ใช้ได้
ก็ใช้ได้
อันนี้ก็จะเป็นชุดที่เป็นต่อพ่วงอะแดปเตอร์นะ ก็คือแปลงไฟให้เหมาะกับบ้านเราแล้วตัวเครื่องจอยแล้วก็มีตัวนี้เป็นปากกา ใช่ไหมแต่
ใช่แล้ว
นี่นะครับครบหมดกล่อง
ครบ เราแกะดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง
เดี๋ยวขออนุญาตอันนี้เป็นเครื่องใหม่เลยนะ ก็คือเซตนี้ซื้อมาก็จริงๆพร้อมใช้งานเลยนะครับ
ใช่
แอบขายของได้ไหมใครที่ซื้อ bundle set ก็จะมีพวก material เพิ่มเติมไปให้
พี่เปิดเลยนะ
จะดีกว่านะครับ
นี่ ข้างในก็จะมีใบมีดให้แล้ว
อันนี้ก็คือตัวใบมีดที่ให้มาในเซตเลยนะครับ
ก็คือใช้งานได้เลยอย่างที่เบนบอกนั่นแหละ เดี๋ยวเราลองเสียบปลั๊กดูไหมว่าเครื่องเปิดเครื่องแล้วจะเป็นยังไง
นะฮะ
เสียบปลั๊ก
เสียบปลั๊กนะครับก็จริงๆก็ step เดียวเลยปึ้งเอาหัวเสียบเข้าไปเครื่องก็จะเปิดขึ้นมาอัตโนมัติจะมีไฟ status ตรงนี้นะครับตัวนี้ไม่มีสวิตช์เปิดปิดนะอันนี้ก็คือเปิดปิดฝาพับเรื่องกันฝุ่นกันอะไรพวกนี้เฉยๆนะครับ ทีนี้เราก็สามารถเอาอุปกรณ์ที่เราจะเชื่อมต่อเนี่ยเนื่องจากตัว Cricut Joy เป็นบลูทูธไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์นะครับหรือว่าโทรศัพท์เนี่ย
มือถือแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์ใช้ได้หมดเลย
ใช้ได้หมดเลยก็คือค้นหาแล้วก็เชื่อมต่อสัญญาณผ่านบลูทูธได้เลยนะครับ สำหรับรุ่นต่อไปของ Cricut ที่เราจะมาแกะ Unbox กันวันนี้ครับพี่เต้นั่นก็คือตัว
Cricut Explore 3 ตัวนี้
ซึ่งเป็นรุ่น
กลางโตขึ้นมาจากจอย
โตขึ้นมาจากจอยนะครับนี่หน้าตาประมาณนี้สำหรับใครที่ตัดสินใจอยู่เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างโอเค
ใช่ แกะดูว่าข้างในมีอะไร ปึ๊บ ดูซินี่
กล่องใหญ่แพ็คมาดีมากมีเหมือนเดิมเลย
Welcome Kit อุ้ย
Material
เนี่ย
ตัวนี้เป็นตัวอันนี้ใช่ไหมที่แบบไม่ต้องใช้ mat อะ
ใช่เราจะมี Smart Material อยู่
ที่ตัด Smart Material ตัดได้เลยไม่ต้องมีแผ่นรองนะครับ
มีในนี้ก็จะมีตัวอย่างด้วย
ตัวนี้ พี่เต้จับกล่องให้หน่อย นี่สำหรับตัวนี้นะครับ
อุ๊ยเปิดเลยนะ นี่
แกะเครื่องออกมาเรียบร้อยนะครับก็จะมีตัวเครื่องนะครับแล้วก็ตัวอะแดปเตอร์เหมือนเดิมนะครับสำหรับตัว Explore 3 สายอันนี้เพิ่มมา
ตัวนี้เป็น USB
จะเป็น USB สำหรับต่อตรงเข้ากับคอมพิวเตอร์แต่ก็ใช้บลูทูธได้เหมือนเดิมแล้วก็สายไฟบ้านสำหรับประเทศไทยอันนี้ก็สำหรับต่างประเทศแต่ถ้าใครมีปลั๊กสามตาก็ใช้ได้เหมือนกันอันนี้แตกต่างจากตัวจอยนิดนึงก็คือจะมีตัวสาย
ใช้บลูทูธได้
Data มาให้ด้วยนะครับจอยก็จะใช้เป็นตัวบลูทูธเป็นหลักนะครับด้านในก็จะมีตัวเหมือนเดิมเลยคู่มือการใช้งานต่างๆนะครับแล้วก็ Material ที่มีมาให้
อันนี้พิเศษเพราะมี material ใหญ่มาให้ด้วย
มีชิ้นใหญ่ด้วย
มีหลากหลายเลยนะเนี่ยแกะดูได้ไหมว่า
มีหลายแบบลองให้ดูก็ได้ครับ
เผื่อมีอะไรใช่อันนี้เป็น Smart Paper Sticker Cardstock
อันนี้ก็สามารถตัดได้โดยไม่ต้องมีแผ่น รองตัดหรือแมทนะครับ
อันนี้คือ Smart Iron On หรือคนจะรู้จักในแง่ที่ว่าเป็น HTV เหมือนเป็นไวนิลรีดร้อน
นี่ Smart Iron
มี Transfer Tape
กระดาษ transfer นะครับ
ใช้กับ ไวนิล
แล้วก็อันนี้เป็นตัวไวนิล ซึ่งทั้งหมดที่เป็นเซตนี้สามารถตัดได้โดยไม่ต้องมี mat เป็น Smart Vinyl อยู่แล้วนะครับแต่ว่าใครที่ถนัดงานบน mat ก็สามารถไปซื้อ mat เพิ่มเติมได้นะครับอันนี้ก็เรียบร้อยสำหรับตัว Unbox Explore 3 นะครับ Cricut
พี่ขอเปิดหน่อยกดตรงนี้ไม่ต้องเสียบปลั๊กก็เปิดได้
ตรึง
อุ้ย น้องติด
ด้านในก็จะเป็น
มีใบมีดให้อยู่แล้ว
ใบมีดนะครับ
ตรงนี้มีเป็นช่องเก็บของได้เกิดเราอยากจะเก็บอะไร นี
นะค่รับ รุ่นต่อไปครับตัว Cricut Maker 3 ครับตัวนี้ใช้งานได้หลากหลายมากเลยใช่ไหมครับพี่เต้
ใช่ค่ะก็คือตั้งแต่กระดาษไวนิลหรือสติกเกอร์ที่แบบเรารู้จักการตัดไม้แกะสลักอะคริลิกตัดหนัง
ก็ตีว่าใหญ่สุดในรุ่นเลยตอนนี้เดี๋ยวไปดูกันว่าด้านในมีอะไรบ้างนะครับเมื่อกี้แอบยกแบบหนักนะ
หนักใช่ไหม <laughs> เขาเลยมีหูหิ้วให้ไงเราก็ยกสะดวก
ไซส์ก็คือใหญ่ขึ้นไปเรื่อยนะก็จาก
มี welcome ให้แล้ว
ด้านในมี welcome เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ที่บอกว่า Cricut มีให้ทุกรุ่นอยู่แล้ว
โอ้ นี่ มี material ให้ลองด้วย เดิมเลย
สำหรับตัว
Maker
Maker 3
มาดูกันดีกว่าว่าในเครื่องมีอะไรบ้าง
แกะกล่องเรียบร้อยนะครับ ก็มีนี่แหละ ตัวเครื่องที่เป็นตัว Maker 3 อันนี้จะเปิด
ดึงขึ้นเลย
ด้านบนปึ๊บ นี่ออกมาแบบนี้เลย
มีช่องเก็บของเหมือนกัน นี่
นี่มีช่องเก็บของ
แบ่งเป็นล็อกๆบางคนไว้ใส่เครื่องมือก็ได้นะคะ
ตัวใบมีดนะครับ แล้วก็อันนี้ปากกาใช่ไหม
ใช่ปากกาปึ๊บ
มี2ช่องเหมือนกันนะครับ
ใช่ตัวนี้ก็คือจะเปลี่ยนใบมีดนี่เห็นมอเตอร์ไหม
แต่พวกตัวมอเตอร์พวกอะไรพวกนี้ก็จะใหญ่กว่าตัว Explore 3นะครับ อุปกรณ์อื่นก็เหมือนเดิมมี Welcome Kit ด้านในก็จะเป็น Material ให้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีนี่ด้วยเซตใหญ่เลย เหมือนกันกับที่เราแกะให้เป็น Smart Vinyl ทั้งหมด สามารถตัดได้โดยไม่ต้องมี mat นะครับ ตัวที่แถมไปให้ แล้วก็มีอะแดปเตอร์ แล้วก็ตัวปลั๊กแบบของต่างประเทศนะ ปลั๊กแบบไทยนี่นะครับ แล้วก็สาย Data สำหรับเชื่อมต่อ แล้วก็สามารถต่อบลูทูธได้เหมือนเดิมนะครับ
ใช่ค่ะ
ใช้ได้ 2 แบบเลยสำหรับตัว Maker 3 นะครับ
เนี่ยเราก็แกะมาแล้วเนาะ3รุ่น
ใช่ครับ ก็ครบหมดเลยนะครับสำหรับ Unbox รอบนี้คือตัว Cricut Joy Explore 3 แล้วก็ตัว
Maker
Maker 3 นะครับสำหรับใครที่ใช้รุ่นไหนอยู่หรือว่าสนใจรุ่นไหนนะครับ
3
ก็ดูจากวิดีโอนี้ได้เลยเนาะว่ามีอะไรอยู่ใน Inbox บ้างนะครับ
ใช่หรือไม่รู้ว่าเอ๊ะในกล่องมีอะไรยังไงวันนี้เราก็เปิดให้ครบ3รุ่นแล้ว
นะครับ แล้วก็ใครที่สนใจหรืออยากได้ข้อมูลของ Cricut เพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ในที่วิดีโอนี้ก็ได้นะครับ
ใช่
หรือว่าติดต่อที่ไหนได้ครับพี่เต้
ติดต่อเราได้นะคะที่ line @cricketth ค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ที่รับชมแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับ Cricut เนาะได้ใหม่นะครับ
เดี๋ยวเราจะมีวิดีโอเกี่ยวกับ Cricut มาเพิ่มอีกใช่ไหมคะเบนซ์
ใช่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Material หรือว่ารอบหน้าเราอาจจะมาเจอกันในเรื่องของการทำชิ้นงานต่างๆนะครับ ก็ฝากติดตาม Cricut ที่ Gadget by RTB ไว้ด้วยนะครับผม
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ